เอ่ออารันทิตาชนะหารจะนำเสนอ Assigmment เจ็ดค่ะอาจารย์
เชิญเลยครับ
อาจารย์มองเห็นหน้าจอหนูไหมคะ
เห็นครับ
เออวันนี้หนูจะมานำเสนอ Tailwind ค่ะอาจารย์ Tailwind คือชื่อ framework ซี เอส เอส ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของชุดเครื่องมือและสไตล์ที่ใช้ช่วยในการสร้างและออกแบบเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงค่ะ Tailwind มีกำหนดค่าของคลาส ซี เอส เอส ที่ตายตัวที่ต้องใช้ แต่มัน แต่มันให้คุณสร้างเว็บไซต์ได้ง่ายๆค่ะ โดยใช้ Utility Class ซึ่งเป็นชื่อคลาสที่กำหนดค่าของ ซี เอส เอส ในตัวเองค่ะ ตัวอย่าง ตัวอย่างของ Utility Class นะคะ ก็จะเป็น บี จี ขีด blue ขีดห้าร้อยค่ะ คือกำหนดสีพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินระดับที่ ห้าร้อย ค่ะ Text ขีด white กำหนดตัวอักษรเป็นสีขาวค่ะ การทำงานของ Tailwind นะคะ หนึ่ง Tailwind ซี เอส เอส เป็น ซี เอส เอส Framework ที่ใช้ Utility Class เพื่อปรับแต่ง ยู ไอ ของเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายโดยไม่ต้องเขียน ซี เอส เอส ที่ซับซ้อนในแต่ละส่วนของเว็บไซต์เองค่ะ สอง Tailwind ซี เอส เอส ให้ความเสถียรและเน้นการ ขออภัยค่ะ เน้นการให้ความสำคัญในการปรับแต่ง ยู ไอ ที่เป็นประโยชน์มากที่สุดและยืดหยุ่นในการปรับแต่งตามความต้องการของผู้ใช้งานค่ะ สำหรับองค์ประกอบของ Tailwind นะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง Utility Class เพื่อเปลี่ยนแปลงลักษณะพฤติกรรมขององค์ประกอบต่างๆ บนเว็บไซต์ เช่น ตัวหนังสือ ขนาด สี ตัวหนา ตัวเอียง แล้วก็พื้นหลังค่ะ สอง Grid System มีระบบ Grid System ที่ช่วยให้ง่ายต่อการจัดการเรียงลำดับองค์ประกอบใน Layout ของเว็บไซต์ค่ะ สาม Typography มีคลาสที่ช่วยปรับแต่งตัวอักษรและการจัดหน้าในเว็บไซต์ค่ะ เช่น การจัดขนาดและเว้นระยะห่างของตัวอักษร สี่ Component มีการสร้างคลาสที่เป็น Component ต่างๆ ที่ใช้บ่อยในเว็บไซต์ค่ะ เช่น การสไลเดอร์ การแสดงรูปภาพ กล่องข้อความค่ะ ประโยชน์ของ Tailwind นะคะ หนึ่ง สร้างเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วด้วยการใช้ Utility Class เป็นหลัก ทำให้การปรับแต่ง ยู ไอ เป็นไปได้รวดเร็วและไม่ต้องเขียน ซี เอส เอส ที่มีความซับซ้อนค่ะ สอง ความสามารถในการปรับแต่ง Tailwind C S S เสริมสร้างความสามารถในการปรับแต่ง U I ตามความต้องการของโปรเจกต์ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานของ Tailwind นะคะ หนึ่ง สร้าง React App ด้วยคำสั่ง npx create react ขีด app ค่ะ ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ค่ะ ติดตั้ง Tailwind C S S PostCSS แล้วก็ Auto Prefixer ด้วยคำสั่ง npm install ขีด d tailwind css postcss แล้วก็ auto prefixer ค่ะ สาม สร้างไฟล์ tailwind dot config dot js ค่ะ แล้วก็ postcss dot config dot js ด้วยคำสั่ง npx tailwind css init ขีด p ค่ะ สี่ กำหนดค่า template plain ในไฟล์ tailwind dot config dot js โดยในไฟล์นี้จะใช้สำหรับ config ค่าต่างๆของ Tailwind ค่ะ ห้า ค่ะ ทำการเพิ่ม Tailwind เอ่อ Direct Directive ไปในไฟล์ C S S ในตัวอย่างนี้ โปรเจกต์นี้คือไฟล์ index dot C S S ค่ะ หก ทำการ start build process ด้วยคำสั่ง npm run start ค่ะ หลังจากนั้นทำตามขั้นตอนต่างๆ แล้วเราลองใช้คำสั่ง tailwind C S S โดยหลักการใช้ tailwind C S S นั้นเป็นรูปแบบกำหนดสไตล์ให้กับ Elaborate เอ่อขออภัยค่ะ element นั้นๆ ที่เราต้องการ คล้ายๆการเขียน C S S แบบ inline style sheet ค่ะ แต่เปลี่ยนให้เป็น class name ที่ Tailwind มีไว้ให้แทน เรียกเรียกการใช้งานแบบนี้ว่า utility first เอ่อ fundamentally ค่ะ สำหรับตัวอย่างโค้ดนะคะ จะเป็นตัวอย่าง element button ค่ะ ตัวอย่างเช่น px ขีดสามจะเป็นการกำหนด padding ซ้ายขวาค่ะ py ขีดสองจะเป็นการกำหนด padding บนล่างค่ะ bg ขีด gray หมายขีดสองร้อยเป็นการกำหนดสีพื้นหลังค่ะ text gray ขีดหกร้อยเป็นการกำหนดสีของตัวอักษรค่ะ เอ่อ round Rounded ขีด แอล จี เป็นการกำหนดความโค้งของขอบค่ะ สำหรับ Ajax นะคะ Ajax คือ Asynchronous JavaScript และ X เอ็กซ์ เอ็ม แอล คือการผสมผสานกันของเทคโนโลยีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ทำให้เว็บแอปพลิเคชันตอบสนองต่อการโต้ตอบของผู้ใช้เร็วขึ้นค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ผู้ใช้คุณตอบโต้กับเว็บแอปพลิเคชัน เช่น พวกเขาคลิกปุ่มหรือกล่องกาเครื่องหมาย เบราว์เซอร์จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเซิร์ฟเวอร์ทางไกลค่ะ การใช้งาน Ajax นะคะ การป้อนคำโดยอัตโนมัติค่ะ เครื่องมือค้นหาให้ตัวเลือกการเติมข้อความอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ เมื่อผู้ใช้ค้นหาคีย์เวิร์ดที่เฉพาะเจาะจงในแถบค้นหา Ajax ช่วยในการถ่ายทอดป้อนข้อมูลตัวอักษรแต่ละตัวให้หน้าเว็บไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์และส่งกลับมาเป็นรายการของคำแนะนำที่เกี่ยวข้องบนหน้าเว็บที่มีอยู่ค่ะ การยืนยันแบบฟอร์ม Ajax ช่วยเว็บแอปพลิเคชันทำการตรวจสอบยืนยันข้อมูลเฉพาะเจาะจงในแบบฟอร์มก่อนที่ผู้ใช้จะส่งแบบฟอร์มเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น เมื่อผู้ใช้ใหม่สร้างบัญชีเว็บเพจจะสามารถตรวจสอบโดยอัตโนมัติว่าชื่อผู้ใช้พร้อมใช้งานหรือไม่ ก่อนที่ผู้ใช้จะย้ายไปยังส่วนถัดไปค่ะ ฟังก์ชันการแชทนะคะ ผู้ส่งข้อความและแชทบอทจะใช้ Ajax เพื่อการเพื่อแสดงการสนทนาแบบเรียลไทม์บนเบราว์เซอร์ค่ะ โดย Ajax จะส่งข้อความที่เขียนโดยผู้ใช้ไปยังเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เผยแพร่พร้อมกันในอินเทอร์เฟซการแชทของผู้อื่นค่ะ เอ พี ไอ เอส นะคะ เอ พี ไอ เอส หรือ Application Programming Interface คือชุดคำสั่งและกฎระเบียบที่ช่วยให้แอปพลิเคชันและระบบต่างๆ สื่อสารและทำงานร่วมกันได้โดยอนุอนุญาตให้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมสามารถเข้าถึงและใช้ฟังก์ชันหรือความสามารถที่อยู่ในแอปพลิเคชันหรือระบบต่างๆ ได้แบบที่ทำงานกับ เอ พี ไอ เอส คือเปรียบเสมือนตัวแปรสื่อสารที่ช่วยให้โปรแกรมสองตัวมีความสามารถในการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือทำงานร่วมกันได้เหมือนกันค่ะ เอ พี ไอ เอส ส่วนใหญ่ใช้กันในโลกดิจิทัลและก็เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ หนึ่ง การเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ค่ะ โดยใช้ เอ พี ไอ เพื่อเข้าไปถึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์หรือส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์โดยไม่ต้องรู้โครงสร้างภายในของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆค่ะ สอง การเข้าถึงข้อมูลจากบริการอื่น เช่น เอ พี ไอ ของโซเชียลมีเดียที่ให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลจากโพสต์ที่เผยแพร่บนโซเชียลมีเดียต่างๆ ค่ะ สาม การเชื่อมต่อแอปพลิเคชันภายในค่ะ การใช้ เอ พี ไอ เอส ช่วยให้แอปพลิเคชันต่างๆ ภายในองค์กรสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลและก็ทำงานร่วมกันได้ค่ะ สี่ การสร้างพื้นที่เก็บข้อมูลออนไลน์ เอ พี ไอ เอส ส่วนใหญ่ใช้ในการบริการเก็บข้อมูลบนคลาวด์เพื่อให้แอปพลิเคชันและบริการอื่นๆ สามารถเข้าถึงข้อมูลแล้วก็แชร์ข้อมูลกันค่ะ